สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือดาวพระศุกร์นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นจังหวะที่ส่องแสงสว่างมากที่สุดในรอบปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวประจำเมืองค่ะ และปรากฏการณ์ที่ดาวพระศุกร์จะส่องแสงสว่างมากที่สุดนั้นเกิดขึ้นในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ค่ะ ย่อมส่งผลต่อทุกๆ 12 ลัคนาราศีอย่างแน่นอน เราจะมาเช็คกันไปแต่ละลัคนาราศีเลยนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์นะคะส่องแสงสว่างที่สุดในรอบปี 2565 นี้จะส่งอิทธิพลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณค่ะ ก่อนหน้านี้ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรถอยหลังมายังราศีธนูนะคะ แต่นับตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ดาวพระศุกร์ก็จะเริ่มโคจรไปข้างหน้าจะเริ่มเดินหน้าแล้วนะคะ พอในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ค่ะ ดาวพระศุกร์ก็จะเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ คือส่องแสงสว่างมากที่สุดในรอบปี อย่างที่สมัยบอกไปนะคะ ตรงนี้ส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างแน่นอน เพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะหมายถึงโชคลาภหมายถึงเงินก้อน หมายถึงโอกาสจังหวะชีวิตที่มันดีมากยิ่งขึ้นและดาวพระศุกร์ก็ยังหมายถึงเรือนพันธุนะคะ ยังเป็นเจ้าของเรือนพันธุด้วย ซึ่งพันธุก็หมายถึงบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ คนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่และญาติพี่น้องนั่นเองค่ะ ดังนั้นในจังหวะนี้ที่เกิดปรากฏการณ์แบบนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎจะหยิบจับทำสิ่งใด คุณจะมีความราบรื่นและประสบความสำเร็จดีค่ะ สิ่งใดที่มันเป็น passion สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่คุณรักคุณชอบ สิ่งใดที่คุณไม่เคยได้ทำเลย มันอาจจะเป็นลักษณะของงานยาก งานท้าทายก็เป็นไปได้นะ มันจะก่อเกิดลาภผลที่ดีค่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยจับผิดเพ่งเล็งก็จริง แต่ในขณะเดียวกัน เขาเองก็จะมองเห็นถึงความสามารถ เห็นถึงความพยายาม และความตั้งใจของคุณค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ทำงานฟรีแลนซ์นะคะ หรือเป็นเจ้าของกิจการเป็นเซลล์เป็นพนักงานขายแบบนี้นะ จะมีมุมที่ดีใช้ไอเดียใช้การตลาดนะคะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ สอดแทรกไปกับงานของตัวเองนะ จะทำให้เกิดชื่อเสียง จะทำให้ผู้คนหลายคนยอมรับในผลงานของคุณ ทำให้คุณเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้น ได้ผลงานที่มันเป็นชิ้นโบแดงเลยก็ว่าได้นะคะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องการเงินและผลประโยชน์ต่างๆค่ะ เครดิตทางการงาน เครดิตทางการเงิน หรือว่าชื่อเสียงของคุณอาจจะมีคนพูดถึงในทิศทางที่ไม่ดีค่ะ ระมัดระวังคดีความที่เกี่ยวข้องกับทางการเงิน ระมัดระวังมีคนขัดผลประโยชน์ทางการเงินนะคะ บางทีคุณอาจจะได้เงินมาแล้วมันได้ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วย อาจจะถูกหักค่าหัวคิว หักค่าเปอร์เซ็นต์ หักณที่จ่ายอะไรต่างๆนานานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎรู้สึกเหนื่อยใจหรือว่าอึดอัดใจหรือเกิดความกังวลในบางครั้งนะ ตรงนี้อะไรปล่อยได้ให้ปล่อยนะคะ ปล่อยวางบ้างทำใจให้สบายนะ ไหนๆเราก็ได้เงินมาดีกว่าไม่ได้ คิดแบบนี้แล้วกันเนาะ อีกเรื่องนึงค่ะที่คุณจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ ก่อนจะเซ็นก่อนจะรับปากใครนะคะ ต้องอ่านรายละเอียดให้รอบคอบ อันไหนที่เราทำไม่ได้อย่ารับปากใครนะ มันจะทำให้เราผิดคำพูดเอง จะทำให้เราเสียชื่อเสียงเองค่ะ ส่วนเรื่องที่ดีๆบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้ คุณจะได้คนเพศหญิง ซึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ หรือน้อยกว่าคุณก็ได้เข้ามาให้การช่วยเหลือสนับสนุนค่ะ ในช่วงนี้พยายามอยู่ใกล้ชิดผู้ใหญ่ อยู่ใกล้ชิดคนที่มีความรู้คนที่มีประสบการณ์นะคะ เพราะว่าเขาเหล่านั้นจะให้การสนับสนุนและให้คำปรึกษาต่อคุณเป็นอย่างดีค่ะ ระมัดระวังการมีปัญหากับคนที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ลูกน้องบริวารนะคะ หรือคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner ก็ตามแต่ ระมัดระวังบุตรบริวารของคุณแข็งข้อ ใครเป็นคุณพ่อคุณแม่อาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ลูกเราสอนยากจัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกอะไรไปไม่ทำตามเลย หรือใครที่มีลูกน้องบริวารก็รู้สึกว่าสั่งงานอะไรไปแล้วมันไม่ได้ดั่งใจนะ อารมณ์จะประมาณนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้จัดการเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินค่ะ บางคนได้ซ่อมแซมบ้าน ซ่อมแซมรถ ต่อเติมบ้าน ซื้อข้าวของเครื่องใช้ใหม่เข้ามาในบ้าน หรือบางคนอาจจะได้มีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยชั่วคราวนะคะ เป็นลักษณะของการเดินทางไปต่างจังหวัดนะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการไปท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยนะ ดาวเจ้าเรือนลาภะส่องแสงสว่างแบบนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ค่ะ เฮงและปังมากตัวเลขที่เกี่ยวกับบ้านรถที่ดินของคุณ ตัวเลขที่เกี่ยวกับอายุของญาติผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวกับคุณแม่ ตัวเลขที่เกี่ยวกับพี่สาวคุณป้าคุณน้าคนเพศหญิงนะ จะสามารถนำโชคนำลาภมาให้ตัวคุณได้ค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สมัยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ